เฟี้ยว์ฟ้าว ไลฟ์โชว์ถูกหวยอีกแล้ว งวดนี้ชุดใหญ่ปึกใหญ่ ฟาดกลับคนคิดไม่ดี
เจ๊ตอนนี้กี่โมงบ่ายสามโมงสี่สิบนะ บ่ายสามโมงสี่สิบเพื่อนๆจ๋าเฟี้ยว์ฟ้าวถูกรางวัล เดี๋ยวก่อนนะ ฮัลโหล เย้
เฟี้ยว์ฟ้าว ไลฟ์โชว์ถูกหวยอีกแล้ว งวดนี้ชุดใหญ่ปึกใหญ่ ตั้งแต่กองสลากยังออกรางวัลไม่เสร็จ ฟาดกลับคนคิดไม่ดี กล่าวหาซื้อหวยจากคนถูก สำหรับคนดังที่มักถูกหวยถูกรางวัลเป็นประจำ คงต้องยกให้กับดาราสาวอิมเฟี้ยว์ฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ที่รวยหวยถูกลอตเตอรี่เกือบแทบทุกงวด อย่างงวดล่าสุดวันที่ สิบหก มีนาคม เฟี้ยว์ฟ้าวไลฟ์สดโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลในงวดนี้ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสี่สิบ ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังออกรางวัลไม่เสร็จ โดยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหมายเลข สามเก้าหก จำนวน สาม ใบ รางวัลเลขท้ายสามตัวหมายเลข สองห้าหก จำนวน ห้า ใบ โดยในไลฟ์ เฟี้ยว์ฟ้าวยังพูดถึงการที่ถูกหวยในงวดนี้ มาจากบารมีของพ่อปู่และแม่ย่าพญานาค ซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์ เฟี้ยว์ฟ้าวยังพูดถึงคนที่คิดไม่ดี จึงต้องการยืนยันด้วยการโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ตั้งแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังออกรางวัลไม่เสร็จ เพื่อยืนยันว่าไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่มาจากคนที่ถูกรางวัล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ค่ะตอนนี้กี่โมงคะ ไหนดูสิ ดูเวลาสิ ตอนนี้บ่ายสามโมงห้าสิบนาที ว้าช้ากว่าอิมตะกี้ของอิมประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบกว่านาที บ่ายสามโมงห้าสิบนาที บ่ายสามโมงห้าสิบนาที สลากกินแบ่งรัฐบาลยังประกาศไม่จบเลยนะเฟี้ยวฟ้าวไลฟ์สดแล้วนะ เหนื่อยมากเลย นี่